สวัสดีครับเดี๋ยวเนี่ยวันนี้จะมารีวิวตัวหูฟังนะที่เพิ่งไปซื้อมาจาก Power Buy นะครับตัว นี้ นะครับตัว JBL อันนี้ผมถอดออกไปแล้ว นะครับ JBL ตัว T450 นะครับ ซึ่งตัวจริงๆมันก็เป็นแบบนี้ นะ นี่ตัวเล็กนิดเดียวเอง ดูใกล้ๆ เห็นไหม โอเค นี่ ขนาดนิดเดียวแล้วก็ตัวสัมผัสด้านในมันเป็นแบบนี้นะครับ คือมันนุ่มมากเลยนะ ผมลองเอาไปใช้งานมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็เพิ่งมาถ่ายคลิปเนี่ยว่ามันโอเคจริงนะกับราคาที่ซื้อมา รู้สึกว่าจะซื้อมาแค่ราคาประมาณ450 รวมส่งประมาณ 500อ่ะของ Power Buy อ่ะช่วงที่เขา จัดลดราคา สัมผัสมันโอเคมากเลยนุ่มมากเลยนะ ลองสวมให้ดู ประมาณนี้ จะเป็นแบบนี้ นี่ด้านข้าง ครับจะเป็นแบบนี้ คือที่ซื้อหูฟังอันนี้มาเพราะว่าผมเอาไว้ใช้สำหรับ Modeling เสียง เวลาผมถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยก็คือ อยากได้ที่มันแนบหูแล้วก็เราสามารถฟัง ตัวเสียงนะพวกแบบเวลาไปสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยได้เวลาถ่ายวิดีโออัดวิดีโอเงี้ยก็มีหูฟังดีๆใช่ไหมสำหรับฟังแบบ ว่าคุณภาพเสียงที่เราเข้าถ่าย footage มาเนี่ยโอเคไหมก็เลยแบบเอ้ยตัวนี้มัน พับเก็บแล้วใส่ในกระเป๋าอุปกรณ์ของผมมาง่าย ผมเลยเอาตัวนี้มาใช้อะไรเงี้ยคือของเดิมผมใช้ตัว ยี่ห้อ เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรวะ ขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะ ของเดิมเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้ PLT Pentonic ผมใช้เป็น Pentonic แต่ว่าคือด้วย อายุการใช้งานมันนานแล้วอ่ะตัวพวกหูฟองน้ำหนังรู้นี่ก็คือมันก็เสื่อมตามสภาพ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนคือว่าเอาจริงก็คือ เวลาถือตัวนี้ไปตอนเนี้ย ไปถ่ายงานอะอายเขาเพราะว่าสภาพมันเก่ามากแล้ว เนี่ย มันเยินหมดแล้ว มันเยินแบบเยินไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยน spare มาแล้วรอบนึงด้วยนะ แต่มันก็คือโอเคเข้าใจแหละอายุการใช้งานมันไม่ไหวอะแต่หูฟังยังใช้งานได้ดีอยู่นะ แค่ตัวฟองน้ำมันเสื่อมสภาพไปหมดแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ตัวนี้เป็นบลูทูธด้วยซื้อมา ตอนนั้นราคาประมาณ 3,000 แล้วก็มีหูฟังแถมมาด้วยเซตหนึ่งซื้อมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว ทีนี้ก็เลยเอาตัวนี้มา เพื่อไปใช้งานอะไรเงี้ยฟังมันจะมีเสียงคือมันสามารถช่วยแบบ ลบเสียงรบกวนที่แบบจากภายนอกเงี้ยเพื่อเราให้เราโฟกัสกับเสียงที่ เราจะ ฟังอ่ะจากไมค์อ่ะได้ดีมากๆเลย พอฟังเพลงอะไรพวกนี้ก็โอเคนะเล่นเกมอะไรเงี้ย ราคาไม่แพงมากเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า ยังลดราคาอยู่หรือเปล่า สำหรับผมคือถ้าอย่างเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เขาจะใช้เป็น พวกหูฟังที่แบบเป็นบลูทูธไร้สายใช่ไหมแต่นี่คือผมเอามาใช้งานคือจะต้องเสียบฟังไง จากตัวกล้องอะไรเงี้ยก็เลยต้องหาแบบมีสายเงี้ยมีแจ็คสายเงี้ยตัวนี้ก็โอเคนะน่าสนใจดี ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่าถ้ามีก็ ไปซื้อกันได้นะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่คือแบบรู้สึกว่าแบบอุปกรณ์ที่ซื้อมาตัวนี้มันโอเคอ่ะ ดีอย่างเงี้ยเอามาใช้งานแล้วมันสะดวกก็เลยมาอัดคลิปรีวิวลงสั้นๆขำๆเดี๋ยวนะนี่ก็4 นาทีแล้ว ยิ่งกว่าแล้วไม่สั้นแล้วน่าจะยาวแล้วโอเคขอบคุณครับ